สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์อำนาจอยู่สุขนะคะ
ครับ
รองอธิการบดีค่ะ ก็วันนี้กันอยากจะเป็นตัวแทนนักศึกษาค่ะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ว่ามีมาตรการการต้การรับมืออย่างไรกับการจัดกิจกรรมต่างๆในมหาลัยค่ะ
ครับในส่วนของกิจกรรมเสริมหลักสูตรและเกมกีฬาเนี่ยมหาลัยเชียงใหม่ส่งเสริมทุกกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานักศึกษานะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า กับฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันอันตรายต่อสุขภาพของนักศึกษามากๆด้วยความห่วงใยของมหาวิทยาลัยที่มีต่อนักศึกษาเนี่ยมหาวิทยาลัยจึงได้ ประกาศที่จะหยุดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่มีการรวมคนจำนวนมากทั้งหมด แล้วก็กิจกรรมกีฬาก็จะอนุญาตให้แข่งเฉพาะบางรายการที่จำเป็นต้องแข่งแล้วก็ไม่ให้มีคนดูอันนี้คือภาพรวมๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างของการรับน้องรถไฟปีนี้ก็งดแน่นอนแล้วครับเพราะว่าเป็นการ รวมน้องๆเข้ามาในรถไฟจำนวนมากโอกาส ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะสูงมันจะงดและอีกหลายกิจกรรมก็คงต้องปรับเปลี่ยนกิจกรรมเป็นรูปแบบใหม่แล้วก็เลื่อนออกไปครับ
ก็เรียกได้ว่ามีการรับมือเกี่ยวกับเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยแล้วอย่างกิจกรรมหลักล่ะคะที่เป็นกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยอย่างเงี้ยค่ะมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทางไหนบ้างคะอาจารย์
ขึ้นดอยก็ขอเวลาอีกนิดนึงว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรถ้าสถานการณ์คงเดิมแล้วก็เป็นอันตรายต่อนักศึกษาเราก็คงต้องเลื่อนออกไปครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เป็นประเพณีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เหมือนกันแล้วก็มีความสำคัญไม่ต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงที่ประสบปัญหาอยู่อย่างนี้เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะว่าทุกกิจกรรมจะมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงหรือว่าจะมีการรับมืออย่างไรต่อกิจกรรมที่จัดหรือไม่ได้จัดต่างๆนะคะ
ครับก็กราบเรียนท่านผู้ปกครองนักศึกษาทุกท่านแล้วก็น้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับว่ามหาลัยจะมีมาตรการในการดูแลลูกหลานของท่านและตัวนักศึกษาอย่างดีที่สุดเพราะว่าลูกๆของท่านก็เหมือนลูกๆของเราทุกคนเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ